สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องมนโอมชาแนล และช่องป้าแตนชาแนลทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่พวกเราได้ไป มอบอาหารกลางวันนะครับ ให้กับ โรงเรียนบ้านสรศรี นะเป็นก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก ขอบคุณ พี่แอมนันทนานะครับ อยู่ที่สวีเดนนะครับ เลี้ยง ก๋วยเตี๋ยวให้กับเด็กๆ ย้อนหลังวันเกิด ให้กับผู้ใหญ่ใจดี อีกท่านหนึ่งนะครับ วันนี้เราจัดมาเต็มเลยนะครับ ประมาณ 80 ถ้วยนะครับ เกือบจะถึง 100 ถ้วย ก็มีผู้ใหญ่ทานด้วย ผู้ปกครอง คณะคุณครูนะครับ วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่วานิช ที่ให้โอกาสได้ เปิดใจพูดคุยนะครับ ใน เรื่องราวในแนวทางความคิด ที่อยากจะพัฒนา หมู่บ้านชุมชน วัดนะครับบวรควบคู่กันไป ขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณท่านผอ. ขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษา ขอบคุณผู้นำชุมชนบ้านสรศรี ที่ให้โอกาสพวกเราได้ นำความสุขมามอบให้กับเด็กๆ ที่โรงเรียนบ้านสรศรีหมู่ 8 และหมู่ 13 นะครับ ซึ่งเป็น ชุมชนที่ใหญ่ มี ชาวบ้านจำนวนเยอะนะครับ ก็เลยแบ่งเป็น 2 หมู่ ก็ฝากผลิตภัณฑ์บริษัทมนต์อมโฮมซับผลิตภัณฑ์ทีพีสกินด้วยนะครับ สนับสนุนเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชทั้ง 8 499 บาท สั่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เราจะได้มีกิจกรรมดีๆ นะไปมอบความสุขให้กับ โรงเรียนนะครับ แล้วก็หมู่บ้าน ในครั้งต่อๆไปนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สั่งสินค้าเข้ามานะครับ Line @TPSkinOfficial เบอร์โทรศัพท์ 0927947526 0985655266 สั่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
ขออนุญาตลุงพล พูดกับคณะกรรมการทางนิดนึงที่ลุง ความรู้สึกยังไงที่มาร่วม อะไรครับลุงพลเชิญครับ ตามคุณไปไหนครับมาพูดสักนิดนึงครับ ครับเอานิดนึงครับนิดนึง
หยุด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 เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ของเราเลยมาเติมยังไง ให้เธอว่า
ครับ กับเรียนท่านผอ.นะครับ แล้วก็คณะครูทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับบ้าน สรศรีนะครับหมู่ 8ผู้ใหญ่ นะครับ วันนี้ก็ ลุงพลป้าแตนก็จะมาทำโรงทานให้กับเด็กๆนะครับได้ทาน ก๋วยเตี๋ยวนะครับสูตรของลุงพลเองนะครับ ซึ่งตั้งใจทำให้เด็กๆได้ทานกันวันนี้นะครับ ก็ประมาณ 80 ถ้วยน่าจะได้นะ ก็ ดีใจครับที่ได้มีโอกาสมา ดูนะครับ สถานที่การศึกษาของบ้านสรศรีนะครับ ซึ่งเป็น โรงเรียนที่กำลังจะพัฒนา นะครับ ก็มาเห็น แนวความคิดนะครับที่อยากจะ ต่อเติมแล้วก็ส่งเสริมในการที่จะทำให้โรงเรียนนะครับ สถานการศึกษาเนี่ย มันน่าที่จะเข้าเรียนเนาะท่านผอ. ซึ่ง ก็เห็นหลายจุดนะครับที่ควรจะเร่งต้องทำเนาะ ก็ได้พูดคุยกับพี่นิดเบื้องต้นว่าอยากจะเชิญชวนนะครับจิตอาสาที่เป็นผู้นำของชุมชนจริงๆนะครับ ได้ลงมือทำ ช่วยกันช่วยท่านผอ.ช่วยคุณครูต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ นำเด็กนักเรียนที่เป็นลูกหลานของพวกเรานะครับ ได้มีโอกาสได้ เรียน ที่บ้านเกิดนะไม่ต้องเดินทางไกลๆอย่างของผมเนี่ยเดินทางไปที่โรงเรียนมัธยมวานรนะครับ ใช้เวลาเดินทาง 40 กิโลไปกลับนะซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลมากนะครับ ถ้าพัฒนาโรงเรียนได้ ถึงขั้นจบม.ปลายได้ยิ่งดีนะครับนะก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าโรงเรียนสรศรีน่าจะมีการพัฒนาได้มากกว่านี้นะครับ ซึ่งก็ได้ผอ.นะครับ ผู้ที่ มีความสามารถในการพัฒนานะครับ แล้วก็ เชิญชวนนะผู้นำทุกด้านนะครับ ที่จะเข้ามาร่วมพัฒนาแล้วก็มีผู้ใหญ่วานิชนะครับ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่นักพัฒนาที่นะครับเล็งเห็นความสำคัญของทางโรงเรียนนะครับ วันนี้ก็ คงจะพูดอะไรได้ไม่เยอะนะเพราะว่ารบกวนเวลาของ คณะกรรมการนะครับ แล้วก็ท่านผอ.นะครับ ก็อยากจะทำ ภารกิจให้เสร็จ แล้วก็จะ หาโอกาสเข้ามาพูดคุยกับท่านผอ.และก็ผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการที่จะ พัฒนาโรงเรียนนะครับ ซึ่งผมก็ตั้งใจอยู่แล้วปีนี้ว่า ต่อไปเราจะเน้นทำมาที่โรงเรียนแล้วก็หมู่บ้านนะครับ เพราะว่า ตอนที่ย้ายมาอยู่ใหม่ๆ เราได้มีโอกาสไปช่วยวัดต่างๆ มาก็บ้าง พอสมควรแล้วเนาะ ก็อยากจะพัฒนามาที่โรงเรียนบ้างนะครับ ก็ยัง เล็งเห็นความสำคัญเนาะครั้งก่อนท่านผอ.ขอเครื่องเสียง แต่มาครั้งนี้ได้เครื่องเสียงใหม่แล้ว
อ๋อนี่ของไอ้คุณครูครับไม่ใช่ของโรงเรียนนะครับครับ
อ๋อเช่าคุณครูเช่ามาแล้วครับ
ใช่ครับ
คุณครูให้เช่าแล้วครับ อ๋อเช่าของคุณครูมาโอ้นึกว่าได้ของใหม่
ยังไงก็ยังได้อยู่นะครับ
ครับผมเดี๋ยวก็จะ ได้เร่งดำเนินการในส่วนที่มันจำเป็นเนาะก็กราบเรียนท่านผอ.ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ไม่อยากรบกวนเวลามีค่าของ ท่านผอ.นะครับ ท่านก็ คงจะมีภารกิจที่จะต้องประสานงานกับคุณครูแล้วก็ผู้นำชุมชน แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับ วันนี้ยินดีครับ ก็อย่าลืมมาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะครับนามื้อเที่ยงนะครับใส่เต็มที่วันนี้นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่วันนี้นะครับ ที่ให้โอกาสได้มาพูดคุยพบปะพูดคุยกับชาวบ้านสรศรีนะครับกราบขอบพระคุณครับ
ทีมงานของ ลุงพลนะครับก็ ท่าน จำนะครับท่านมาประจำนะครับโรงเรียนสารสีนะครับช่วยเหลือทุกอย่างนะครับที่ขาดตกบกพร่องอะไรต่างๆนะครับท่านก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณ ท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้ประชุมกันมานะครับก็คงครบทุกวาระนะครับ ก็คงไม่มีผู้ใดนะครับเสนออีกมีไหมครับในวาระอื่นถ้าไม่มีผมจะปิดนะครับ ก็คงครบทุกวาระนะครับวันนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการสถานศึกษานะครับผู้ปกครองนะครับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับทุกท่านนะครับก็คงได้เวลานะครับฉะนั้นผมขอปิดการประชุมนะครับขอบคุณครับ
คณะกรรมการโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา อสม
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่โอ้ผู้น้อย <laughs> ผอโรงเรียนนะคะ
ขอเชิญท่านนี้ครับ
ดีใจครับมาเจอท่านผอ.อีกครั้งหนึ่งเนาะผอ.นักพัฒนาใช่ครับ
คนมานอนนะครับคนมานอน
ชุมชนวานอนนิวาส แล้วก็ปีนี้ก็อย่างที่ผมบอกก็คือก็อยากจะทำมาที่โรงเรียนบ้างเพราะว่า เราทำไปที่วัดมาหลายปีแล้ว 4-5 ปีแล้วทำไปวัดก็ยังขาด อีกเยอะครับแต่ว่าโครงสร้างที่มันเป็นเหล็กแล้วมันก็ดีไป อย่างที่วัดผมไปทำในส่วนใหญ่เป็นวัดที่ มันชำรุดแล้ว ศาสนสถานมันชำรุดหมดผมก็ต้องเร่งไปทำอย่างนี้พรุ่งนี้ก็เลย มีแนวความคิดว่าอยากจะให้ FC ได้มาทำเกี่ยวกับโรงเรียนบ้างกับหมู่บ้านบ้างเพราะว่าจะดึงเอา ศักยภาพของผู้นำชุมชนนะเนาะที่เป็นผู้นำคือหมายถึงว่าผู้นำครอบครัวนั่นแหละ ได้ลงมาลงมือทำช่วยกัน ถ้าเราจะมัวแต่รอผู้รับเหมายังไม่ไหวหรอกเพราะผู้รับเหมาเดี๋ยวนี้มันเขาจะ
รองบมาจากหน่วยสำคัญก็ไม่ได้
ใช่ คือผู้รับเหมาส่วนใหญ่เขาจะไปรับงานใหญ่ๆนี่งานเล็กๆต่อเติมเล็กๆในวัดบางทีเขาไม่รับไงครับเขาไม่รับถ้าเกิดว่า
ครับ
ถ้าเกิด รับเหมางานเล็กๆเขาจะเลี่ยงไงเขาจะไปเอางานใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็ดึงพวก ผู้นำชุมชนที่เป็นผู้นำครอบครัวที่เขามีจิตอาสามากๆได้ออกมาทำช่วยกัน ผมว่ามันน่าจะดีกว่าที่เราจะต้องไปรอ ผู้รับเหมาเนาะอันนี้เป็นแนวความคิดนะครับไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าไม่มีความสามัคคีมันก็เกิดขึ้นไม่ได้
ครับแล้วจะบอกว่าผมคนเดียวก็
ใช่ครับ
ทุกคนต้องร่วมกันจริงๆครับ
มัน ต้องเปิดใจผู้นำชาวบ้านผู้นำครอบครัวที่เขาสามารถเสียสละเวลา สัก 2-3 วันมาช่วยกันอย่างเงี้ยเราทำกับข้าวอะไรเลี้ยงเขาให้เขาอิ่มท้องอิ่มอะไรก็ แล้วก็ใช้พละกำลังที่เขามีนะแล้วก็
เชื่อ
ครับ
แบบกับท่านผู้ใหญ่ครับอย่างที่ไปทำที่วัดก็ใช้วิธีการอย่างที่ท่าน
มันต้องเป็นอย่างนั้นครับทุกวันเนี้ย
ลุงว่านะครับใช้วิธีการขอแรง
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะลูกแขกนะครับนะครับ
จิตอาสา
ครับเป็นจิตอาสาเข้ามาช่วยกัน
ใช่ ใช่ครับ
ที่วัดของท่านผู้ใหญ่ก็ทำมาสำเร็จเลยเทพื้นเทอะไรของที่วัดนะครับสาธุครับสาธุ
ได้ร่วมกันช่วย แต่ก็ขอฝากอย่างเกี่ยวกับถนนนะครับ
ครับผม
ก็เหมือนกับที่วัดดอนสวรรค์เหมือนกัน
ครับ
เราได้งบมาทำถนนจริงแต่ว่างบมันไม่พอ
ครับ
ผู้รับเหมามันไม่ได้เอาผมแจ้งผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เทิดศักดิ์ไว้ผู้ใหญ่เทิดศักดิ์ผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์ไว้ว่าเราจิตอาสาชาวบ้านเรามาช่วยกันทำลงมือทำวันนั้นวันเดียวเสร็จเลย 4 ทุ่มกว่า ถนน
กี่เส้นนะ
100 กว่า
เกือบ200แล้ว
ประมาณนั้นครับใช้งบไปเยอะเหมือนกันเดี๋ยวนี้งบมันไม่พอก็ไลฟ์สดบอกบุญกันวันนั้นเลย เขาก็ สั่งเลยปูนกี่คิวกี่แสนก็สั่งไปเลยได้งบตามจำนวนแล้วก็ผมหยุด ก็คือเราลงมือทำทันทีตรงนั้น ครับก็ดีใจทางผู้ใหญ่เขาสามารถที่จะดึงศักยภาพชาวบ้านมาช่วย เราไม่ต้องไปรอผู้รับเหมา เอาจริงๆนะผมพูดเรื่องจริงนะ คือถ้าเป็น งานเล็กๆรับเหมา 2-3 หมื่นเงี้ยเขาไม่รับแล้วเขาจะไปงานใหญ่ๆงานเป็นแสน 2 แสนเงี้ยนะผู้รับเหมาอ่ะเพราะเขาจะต้องเลี้ยงพนักงานเขาเหมือนกันเลี้ยงทีมงานใช่ ถ้าเกิดว่าทำแค่ อาทิตย์เดียวเสร็จแล้วงานต่อไปเหรอลูกน้องก็ต้องทำงานต่อเนื่องต่อเนื่องผู้รับเหมาก็คิดอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นงานแบบนี้รั้วบ้านเนี่ยรั้วมีแต่ข้างหน้าที่สวย
ครับ
กับข้างๆที่สวย
ไปแข่งกีฬาครับฉายาโรงเรียนสรศรีโรงเรียนรวดน้ำ
อ๋อ
เอา
เอาเนี่ย
มันจี๊ดเลยนะ
ไม่เมื่อก่อนก็คือ
เหมือนกันของผมก็เหมือนกันลุงจะต้องเยี่ยมเหมือนกันบ้านบางเยี่ยมที่บ้านเกิดผมมันก็
โอ้ อ่า
กำแพงข้างหน้าสวยแต่ด้านข้างก็ลวดหนามเหมือนกันครับ
โอ้
คือมันเป็นอย่างนี้คือเมื่อก่อนบ้านหมู่ 13ทำรถหนามขาย
โอ้ อ๋อเหรอ
เรื่องของเรื่องนะครับ
ครับ
ก็เลยว่าสรศรีเป็นหมู่บ้านรถหนามเพราะบ้านหมู่13ทำรถหนามขายครับก็เลยว่าเป็นหมู่บ้านรถหนาม
อ๋อ อ๋อ
แต่ดีอย่างบ้านนี้ไม่มีคนจน
โอ้ยแน่นอนครับ
อยากจะบอก บ้านสารสีไม่มีคนจน
ครับผม
ครับมีแต่คนมีฐานะ
เราทุกครั้งที่เราออกมาร่วมมือกันชาวบ้านที่เคย
ครับ ครับ
งานจิตอาสา ถ้าเทศบาล
ครับ
ขอแค่เพียงพอ
ดีครับได้
ท่านครูจิตอาสาทุกคนช่วยกัน อย่างยอดเยี่ยมมากเลยครับ
ยังไงสิ่งที่เราฝากนะครับทุกคนวันนี้มาเป็นการ แต่ก็เสียโรงเรียนด้วยนะครับ ขอบคุณลุงแน่นะครับลุง
เครื่องเสียงก็คงจะดูให้เร็วๆนี้แหละ อาจจะได้อยู่ตอนนี้ก็ทำ ท่านพระครู ครูบาเนาะครูบาท่านขอสำหรับแผ่นซิงค์ ใช้งบหลายหมื่นประมาณ30,000 กำลัง รวบรวม เพื่อ เป็นศาลาการประเรียน เป็นวัดใหม่ของวัดป่าไม้ที่ ท่านอยากจะทำให้ชาวบ้านลงไปทำบุญ แต่เอาเท่าที่เราทำได้แล้วกัน
ก็ฝากเลยขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ขอบคุณ ลุงแม่ด้วยนะครับขอบคุณ FC ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ